สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการสบสขอ Talk รายการที่จะพาทุกท่านครับไปพูดไปคุยไป talk เกี่ยวกับงานด้านระบบบริการสุขภาพและระบบสุขภาพภาคประชาชนครับ คุณผู้ชมครับรายการสบสขอ Talk นะครับเราก้าวเข้าสู่ปีที่ 5 แล้วนะครับออกอากาศตอนแรกนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคม 2561 นะครับเป็นตอนนักศึกษานะฮะในการที่จะสอบถามความคิดเห็นนะครับน้องๆนักศึกษาครับเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมนะฮะในตอนนั้นจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ สุดพิเศษมากๆเรามาสัมภาษณ์นักศึกษาครับเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมความงามเรื่องศัลยกรรมนั่นเองพร้อมแล้วตามมาเลยครับ
เกมกิค่ะ
ป่านค่ะหมิวค่ะ
ที่เลือกทำจมูกนะคะ มันทำให้หน้าเราดูสวยขึ้นค่ะ
ที่เลือกทำฟันนะคะ อยากให้โครงหน้าเข้ารูปค่ะ ก็ไม่อยากทำค่ะ มันเจ็บแล้วก็มันสิ้นเปลืองค่ะ
ผมชื่อไทม์ครับ ไม่อยากทำครับ ชอบในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วครับ
ปางค่ะมินค่ะใบเตยค่ะ
อยากทำจมูกค่ะ อยากทำคางค่ะ อยากทำนมค่ะ จากเพื่อนมาเหมือนกันค่ะ เห็นเพื่อนทำมาแล้วแบบดูโอเคขึ้น
ชื่อเบตตี้ค่ะ
ชื่อบ๊อบบี้ค่ะ
จมูกค่ะ ซึ่งไม่ค่อยจะมีจมูกเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้ามีจมูกจะดูแบบสวยและดูอลังการอะ
รายการสบสขอ Talk นะก็เป็นรายการในการร่วมพูดคุยนะครับการสัมภาษณ์ exclusive รวมถึงการลงพื้นที่นะครับไปสอบถามความคิดเห็นของประชาชนนะฮะและก็มีการตอบคำถามประชาชนนะครับในการ inbox นะครับสอบถามกันเข้ามา รวมถึงการ phone in ด้วยนี่ก็เป็นลักษณะรูปแบบรายการนะฮะในการที่จะพูดคุยเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบบริการสุขภาพ และระบบสุขภาพภาคประชาชนนะครับในภารกิจของกรมสบสของเราครับโดยรายการสบสขอ Talk นะครับได้ออกอากาศนะครับ1เดือนนะครับจะออกทั้งหมด 2 ตอนด้วยกันครับก็เมื่อก่อนนะครับก็จะมีการเผยแพร่ผ่านทาง Facebook ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับในรายการแชร์ข่าวสาย Health นะครับสบสขอ Talk เนี่ยเป็นช่วงหนึ่งนะครับของรายการ แชร์ข่าวสาย Health จากนั้นนะครับก็จะมาเป็นในตัวของรายการนะฮะรายการสบสขอ Talk นะครับก็จะเผยแพร่นะครับในทาง Facebook กรมสนับสนุนบริการสุขภาพของเรานะฮะแล้วก็ รับชมย้อนหลังได้ผ่านทาง YouTube ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับมีการเผยแพร่มาแล้วทั้งหมดนะครับจำนวน 85 ตอนด้วยกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะในปี 2566 นี้นะครับเราขอรวบรวมนะครับ ยอดฮิตนะครับเป็นตอนยอดฮิตนะครับในปี 2565 นะครับอยากให้ผู้ชมได้ไปย้อนกันนะครับว่าปี 2565 เป็นมีตอนไหนที่ยอดฮิตกันบ้างนะครับ3อันดับแรกนะครับก็ย้อนอันดับก่อนเลยนะครับอันดับที่3นะครับเป็นตอนเกี่ยวข้องกับการเตรียมมาตรการป้องกันโควิด -19 นะครับในการเป็นสู่โรคประจำถิ่นของพี่น้องอสมและก็สิทธิประโยชน์ที่พี่น้องอสมจะได้รับนะครับไปรับชมกันได้เลยครับ
ค่ะก็เตรียม เข้าหาประชาชน บอกว่าให้ทุกคนน่ะ ปฏิบัติเหมือนเดิมค่ะใช้แมสล้างมือ ค่ะแล้วก็โรคนี้สามารถรักษาเองได้ที่บ้านค่ะ
สำหรับลำดับที่2นะครับที่มีผู้ชมมากที่สุดนะครับก็คือตอนเกี่ยวกับนโยบายการดำเนินงานครบรอบ 20 ปีของกรมสบสครับซึ่งทางรายการสบสขอ Talk นะครับได้เชิญท่านอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนายแพทย์สุราวิเศษศักดิ์มาร่วมพูดคุยนะครับเป็นตอนพิเศษเป็นตอน exclusive มากๆนะครับไปรับชมกันได้เลยครับ
ก็คิดว่าในทศวรรษที่3เนาะที่เราจะต้องพัฒนาการดำเนินงานของกรมเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องขององค์กรของกรมเองในฐานะที่กรมเราเองเนี่ยเป็นกรมสนับสนุนบริการสุขภาพอันนั้นคือภารกิจหลักนะครับนั้น สิ่งหนึ่งที่ผม ตรวจเดินเยี่ยมจุดต่างๆก็คือ คิดว่าเราน่าจะต้องทำในเรื่องของ องค์กรดิจิทัลนะครับเพราะว่า ภารกิจของกรมเนี่ยเป็นการอนุมัติอนุญาตแล้วก็การสนับสนุนเอกสารต่างๆเยอะมากเลย คิดว่าน่าจะต้องเข้าสู่ระบบดิจิทัลก็คือเราน่าจะต้องปรับองค์กรคือที่ผ่านมาในช่วงโควิดเนี่ยเราก็เข้าสู่ดิจิทัลแล้วนะครับมีการประชุมผ่านระบบซูมออนไลน์ต่างๆ
และสำหรับลำดับที่1นะครับที่มีผู้ชมมากที่สุดนะครับในปี 2565 กับรายการสบสขอ Talk นะครับก็คือตอนเกี่ยวกับเรื่องของการบริการ e-service นะครับและการชำระค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมกับ One Stop Service นะครับซึ่งตอนนั้นก็มีการสัมภาษณ์ผู้อำนวยการศูนย์บริการธุรกิจสุขภาพนะครับในการที่ พูดคุยกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ e-service ในการบริการประชาชนให้สะดวกง่ายปลอดภัยนะครับจะเป็นอย่างไรพบกันได้เลยครับ
ของศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จเนี่ยเรามี 2 ช่องทางในการให้บริการนะคะ อันแรกก็เป็นเรื่อง e-service นะคะ เป็นช่องทาง e-service กรมสนับสนุนเราเนี่ยก็ได้รับเอาระบบนี้มาใช้ในการที่จะยื่นคำขอประกอบกิจการ สถานพยาบาลไม่ว่าจะเป็นคลินิกเอกชน โรงพยาบาลเอกชนนะคะ แล้วก็การชำระค่าธรรมเนียม ใบอนุญาต การขอต่ออายุใบอนุญาต รวมไปถึงการแจ้งเลิกกิจการสถานพยาบาลนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านเป็นอย่างสูงนะฮะในการที่ติดตามรายการสบสขอ Talk นะครับจนมาสู่ปีที่5นะครับแน่นอนว่าปี 2566 นะครับเราก็ยังจะพร้อมเสิร์ฟนะครับเรียกเกี่ยวกับสาระดีๆนะครับความรู้ดีๆในการที่จะมาสัมภาษณ์มาสอบถามความคิดเห็นนะฮะกับประชาชนนะครับตรงนี้ก็เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการสุขภาพที่ปลอดภัยสมประโยชน์นั่นเองนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับลักษณะของรายการนะครับรวมถึงรูปแบบรายการว่าจะให้รายการของเราเป็นในรูปแบบไหนนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับผ่านทาง Facebook ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็ได้นะครับหรือว่าทาง YouTube ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็ได้ครับสำหรับวันนี้ผมสราวุธจบศรีพร้อมทีมงานครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ครับกับรายการสบสขอ Talk ได้ในโอกาสครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ